ใครที่เคยทำสูตรครีมหรือสูตรเซรั่มที่มีส่วนผสมของ XANTHAN GUM ขั้นตอนที่เหนื่อยใจที่สุดก็คือขั้นตอนในการกระจาย XANTHAN GUM ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาลอง XANTHAN GUM หนึ่งกรัม กระจายลงในน้ำเปล่า ห้าร้อย กรัมดูนะคะ ถ้าเรากระจายลงไป แล้วเราก็ปั่นๆไปด้วยแบบนี้ ก็จะเจอปัญหาว่าเป็นก้อนๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อให้ใครมีเครื่องปั่นที่เป็น stirrer คุณก็ใช้เวลานานอยู่ดี วันนี้เลยจะมาแชร์เทคนิคการกระจายตัว XANTHAN GUM ง่ายๆ โดยใช้กลีเซอรีน หรือโพรพิลีนไกลคอลในการช่วยกระจายค่ะ วันเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะเลือกใช้ตัวโพรพิลีนไกลคอลค่ะ ทดลองทำเท่าบีเกอร์แรกเลยนะคะ ก็คือน้ำ ห้าร้อย กรัม XANTHAN GUM หนึ่ง กรัม แต่ว่าเราจะเพิ่มโพรพิลีนไกลคอลเข้ามา สิบ กรัมค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะกระจายตัว XANTHAN GUM ลงในโพรพิลีนไกลคอลก่อนค่ะ เท XANTHAN GUM ลงไปในโพรพิลีนไกลคอลเลยนะคะ แล้วก็กวนค่ะกวนจนเขากระจายตัวดีแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีเม็ดๆแบบนี้เลย จากนั้นก็นำ XANTHAN GUM ที่กระจายในโพรพิลีนไกลคอลไว้แล้ว ค่อยๆเทลงไปในน้ำ ห้าร้อย กรัมที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ให้แรงกวนไปด้วยค่ะ ขณะที่เราเท จะเห็นว่า XANTHAN GUM ไม่เกาะกันเป็นเม็ดเหมือนบีเกอร์แรกเลยนะคะ เลยแล้วก็กวนค่ะ กวนไปเรื่อยๆ ประมาณ สองถึงห้า นาทีนะคะ ก็จะได้ น้ำที่กระจาย XANTHAN GUM ดีแล้วจะมีความดึงๆประมาณนี้ แล้วก็ไม่พบว่ามีเม็ดๆของ XANTHAN GUM เหลืออยู่เลยนะคะ ถ้าได้อย่างนี้แล้วก็พร้อมที่จะนำไปผสมกับส่วนประกอบอื่นๆต่อได้เลย มาเทียบกับบีเกอร์แรกนะคะ ยังเป็นเม็ดๆของ XANTHAN GUM อยู่เลย ลองนำไปใช้กันนะคะ